ไม่ได้อะไร
อ๋ออ่ะน่ะอัดแล้วน่ะ
อันนี้อัดแยกเฉยๆอัดเอาไว้ลงเล่น
มีลงเล่นๆด้วย
ๆเออ
ทำไมก็อัดแล้วนั่นน่ะ
แอดแล้วหล่อสุดเลย
โอ้โหอวดรอกันจัง
ใครตายวะ
ใครก็ไม่รู้
หมามันเห็นอะไรครับคุณไว้
มันเห็นเป็ดขี้มันก็เลย หอน
โอ้โหอยากกินสินะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
แสดงว่าวันนี้ต้องมีคนตายใน
กูยังไม่ได้จัดใหม่เลย
อ๋อเหรอครับ
วันนี้มันต้องมีคนตายในกรีนนะครับมาถึงหอนหานี้
ใช่
หมาเบี้ยว
ถึงพลังงานบางอย่าง
แต่เรื่องนี้
โอ้ยกูว่าตายอยู่แล้วแหละ
รู้สึกว่าไม่ได้พูดชื่อรายการนานแล้วนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแม่จ๋าหมาเต็มนะครับ
จะดูหงายเงิบเลย
เปลี่ยนชื่อทุก
แม่จ๋าหนูกลัวหมา
เปลี่ยนชื่อทุกคลิปไม่ต้องห่วง
หมาเต็มครับหมาเต็ม
แม่จ๋าหนูกลัว
วันนี้เราจะมาลงกรีนดากอนกันทั้งหมดกี่โอ้โหมา8คนเลยตอนแรกนัดไป5มาทำไมยัวเยียวเนี่ย
มันมาเพิ่มเว้ย
มันมีพลังงาน
โอเคครับท่านผู้ชมนะเราจะรอดหรือไม่ส่วนผมก็
มีใครบ้างมีใครบ้างมีใครบ้าง
มีใครบ้างแนะนำตัวทีละคนแนะนำตัวช้ากูจะทำโทษทีละคน เรียง
เอาใครก่อนครับ
เอาเรียงไอหมาเรียงไอคนนี้ก่อนนะ
ผมขอแนะนำตัวเพื่อนผมก่อนก็ไอเฮียด้อมนะครับไปต่อคนแรกไอ้ดาร์กเนี่ยใคร
สวัสดีครับชื่อฟุกครับ
ชื่อใครนะ
ฟุกครับ
ฟุกที่มีข่าวบ่อยๆใช่ไหมที่ข่าวเช้าโอเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟุกเสือพล
คนนี้ใครคนนี้ใคร
ออมค่ะ
ออมว้ายตายแล้วหรอพอผ่านรีบผ่าน
มาเนส
คนนี้ใครครับ มาเนสึ
เจ้าของเซรามิฮะ
โอ้โห
คนนี้ต้องเป็นเรียกว่าขวัญใจชาวสีม่วงนะฮะเขากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับคลิปของผมเนี่ย ชื่ออะไรคนนี้
นันแจ้
นันคงคิ้วนะครับชื่อเต็มเขาต้องมีคิ้วเลยนะไม่มีคิ้วนี่สโลแกนไม่ใช่ คนนี้ใครครับ
เอาถอยทำไมถอยทำไม
ถอย
ใครนะใครนะ
ชื่อครู
จูนะครับคนนี้จูน้องจูเราเอง
จูนั่นเองฮะจูมาอีกแล้ว
ถ้าเป็นชื่อที่ไพเราะหน่อยน้องอันทะนะครับ
เฮ้ยกูว่าอย่าเลย
ไม่อย่าคนนี้ใครคนนี้ใคร
คือหมามันอยู่นิ่งๆ
โป้ยจ้า
อ๋อนี่ปล่อยบ้านโป่ง
อ๋อโป้ยนะครับ
ปล่อย
อ๋อโป้ยนะครับเป็นคนที่จะพาผมไปเล่นใน บท
บทอะไร
บทคนรักคนนางเอกนะครับของ
ต้องบอกว่าคุณโป้ยนี่เขาเป็นหลานอาหลองนะครับเขาบอกว่าจะพาพวกเราไปจุดชนวนระเบิด ไปเผาไประเบิดภูเขา
เรียกมังกรตาย
พวกมึงก็ขี่หมากันจังกูเดินตีน
ปาเข้า
จะไปยัง
โอเคผมเป็นหัวตี้เองนะ
ต้อง
ผมต้องควบคุมไอ้7ตัวนี้
บอกก่อนว่ากูไม่ทำอะไรกูจะเดินเล่น
ผมสองคนกับไอ้ไม้ครับจะเดินสำรวจเส้นทางครับ
จะเดินดู battle
ตั้งงั้นเราจะปล่อยให้วันนี้ตายนะครับ
หมาหาย
อะไรหมาหาย
หายไปไหน
อยู่ในปากมึงแหละ
ใครลืมตัวครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
มี
มีดิ
หรือใครรอบหมดครับ
รอบเรายังครบครับ
ไม่เคยลงเลย
ไม่เคยลงเลย
ยังไม่เคยลงเหมือนกันครับสำรวจตัวเองดูให้พร้อมนะครับแล้วเราจะทำโทษคุณนะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
นั่นไงมีคนขำ
มันจูไม่ได้เอาตั๋วมาใช่ไหม
นี่โอ้ยมันจูไปหากับเรา
นั่นไง
เอา
นั่นไง จูอีกแล้วครับจูลืมอีกแล้ว
เรา
ครั้งที่สองนะครับ
ความเดิมตั้งแต่คลิป seadragon นะจูก็ลืมนะครับ
ไอ้เราก็ว่าเราพูดตอนมันกลับมาจากห้องน้ำไปนะ โอเคเดี๋ยวเอาหัวให้
คือตะกี้ไปเปิดคลังมานี่เพื่อจะไปเอาบัตรมาคือกูไม่ได้เอาบัตรมาใช่ไหมคือเอาไป
ใครที่ได้รับหัวปาร์ตี้ไปคอยดึงจู
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะทำโทษจูเราจะเรียกชื่อจูว่าน้องไส้กรอก
ไส้กรอก
เฮ้ยเฮียกว่าจะเรียกช้าว่ะ
ฮะ
เจียวกัน
น้องเจียว
เจียว
น้องหำดีกว่าทำโทษมันน้องหำ น้องหำ
โอเค เกินเลย
มาเร็ว
ได้ข่าวว่าฟอสน้อยกับเรานี่ก็เพิ่งไปหากุญแจมานะนายเอาไปเก็บคลังเร็วจังเลยอ่ะ
เธอรีบหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ตอนแรกมันมีอยู่ที่ตัว3ใบแล้วก็แบบกะว่าจะเอาจากคลังมารวมจะได้เป็น8ใบ
โอเค
ไม่เอาคลังมารวม
เอากลับไป ใส่คลัง
เล่นหาอะไรกันจอกูแหลก
ครับตอนนี้จูกลับมาอีกครั้งเอ้ยหำ
น้องหำ
เล่นเฮียเลยนะครับ
น้องอันทะ
มาเพื่อความอุ่นใจนี่ไม่ช่วยเลย
เฮ้ยกูรีบเฮ้ยกูรีบ
น้องแท่งหันษาน้องดิวโด
ฮะ
ไว้ชื่อมันอุบาทขึ้นทุกคลิปเลยวะ
ทำโทษเนี่ยเธอแม่งลืมตัวทุกคลิปเลยมันจะลืมไปถึงไหน
ไปเลยแม็กนัม
คลิปหน้าลืมอีกเรียกว่าอะไร
ฮะ
ความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะ
อันแรกเนี่ยฮะ
ไปลุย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 
เดี๋ยวสองคนนี้จะคอยถ่ายคลิปแล้วก็บัฟอยู่ห่างๆอย่าง
นี่ก็คือคาราฮานั่นเองนะครับ ก็คือคาราฮากูไม่รู้จะพูดอะไรละ
มือม่วงที่เป่งเลย
มือม่วงนั่นเพิ่งไปล้วงตูดใคร
เป็นทริคของไอ้เฮียไม้นะครับในการดูความล่ำนะ เขาบอกว่าคาราฮานี่แม่งล่ำพอๆเจ๊ไก่ตัวจริงนะฮะ
กำ
อ้าวว้าว
โอ้ปลาอะไรอ่ะ นี่เล่นมากี่เพลาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่มาเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
<laughs>
นี่ เดี๋ยวเรียกมาให้อีกตัวมา
โอ้ยเพื่ออะไรครับ
ใครแท้งใครแท้ง
ไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดน โอ้ย
โอ้
มานี่มานี่ใครก็ได้ไปตีลูกกระจอก
โอ้ย
โดนเข้าไปไม่หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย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 เจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เอาไปไหนแล้วอ่ะโอเคไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ดูอย่างเดียว
เรารอเราคอยป่วนนะครับ เราจะคอยป่วน
โอเคตายตัวไปต่อไปใคร
คอยป่วน
ใครจะเรียก
อะไรนะเดี๋ยวเราเรียกเองเฮ้ยมานี่ดิมานี่มานี่เฮ้ยมานี่
กูเรียกมาแล้ว
เอาเหรอ
เรียก
กูเรียกมาแล้ว
โอเคโอเค
ไปตีลูกกระจอก
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ลูกกระจอกมาแล้ว
ตกไปตายอยู่วะ
ไม่มีใครตีบอสเลย
อ่ะมานี่มานี่มานี่
โอ้ลูกน้องไม่กี่ตัวมากัน8คน
โอเค เรียกน้องเอากูเรียกพ่อมาให้อีกตัวหนึ่งแล้ว
จ
ไหนวะ
เรียกพ่อเฮ้ย
ก็ใช้ท่าหมัดร้อยลี้
หมัดร้อยลี้
ไม่โดนอยู่ไกลไปหน่อย
มาเดี๋ยวเราหมัดไว้
เย็บโดนปะวะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ระยะไม่อนันต์
นี่โดนแล้วนี่
แล้ว
โอ้ยอันเดียวก็รู้เรื่องแล้วปลาไม่เสียอันวะ
กลัวไม่โดน
สมเป็นจูจริงๆเลย
อันนั้นเราแทง
ไม่มาไม่มาเอามาแล้วมาแล้ว
ลูกน้องคนยังคะ
ก
มาครบหมดแล้ว เกรียนนะครับคุณเกรียน
เออลูกน้องยัง
กลัวยากไม่พอ
เฮ้ยมึงลากมาไม่สามที่ตัว
กลัวยากไม่พอ
เอาละครับท่านผู้ชมเรามามองดูสถานการณ์ไกล
เฮ้ยเชโดให้หน่อยสิ
ๆตอนนี้
เราหลังจากที่เราป่วนเรียบร้อยนะครับ เราก็ปล่อยให้คนเลเวล70ตีกัน มาขอฮิวหาอะไรครับ
ฮิวเลยตอนนี้ครับทุกคนกำลังสถานการณ์กำลังคับขันอย่างยิ่งนะฮะเราจะนั่งมองครับมีตอนนี้มีตัวขวานมาข้างหลังแล้วนะครับ แต่ว่าหายไปแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดมาก
ครับหน้ากากเก็บเองก็ได้
สุดยอดมากพวกคุณฮึดฮึดอะไรนะ
แม่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอสเตทแป๊บนึง
ต่อไปครับด่านที่2โกเลม
โอ้
โกเลมกูรอเข้าแท่นอย่างเดียว
นี่กูลุยเกินไปใช่ไหมเนี่ยทำไมเลือดน้อยกว่าคนอื่น
เรารอใช้เครื่องย้าย3มิติวิ่งเข้าวาร์ปอย่างเดียว
เครื่องย้าย3มิติ
เฮลโล
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ช่วยเฮียเลยช่วยจอก่อให้ทีนึงแค่นี้แหละโอ้ยโอ้ยติดโอ้ย
อันตีไปดิอันตีไปดิ
โอ้โห
อุ้ยรู้สึกว่ากดเชโดแล้วได้พอดีเลือด
โอ้ย
ไอเลิฟยู
โอ้ my god โอ้ my god
เอ้าไปกระเด็นพร้อมกันทำไมล่ะครับ
โอ้คุณพระคุณพระคุณพระ เฮ้ยมันนั่นแล้วว่ะมันนั่นแล้วว่ะข้างแล้วว่ะข้างแล้วว่ะ
เบอร์เตอร์ปลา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูว่าจริงๆก็ทันนะ
อุ้ยอุ้ย
ทันอยู่หรอกความจริงอ่ะ
อุ้ยหลบได้
ความจริง
โอ้ my god
โอ้ย bubble bubble โอ้ยโอ้ย
อันษา
โอ้ย อันคู
แสงแสง
โอเคเข้า warp แล้วเข้า warp
เย้
โอ้โห
เอาไปหนึ่งศพ
เรามีความ
อะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงกระโดดมึง แทงปลาไหลกันรัวเลย
เข้าไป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 ดิเข้าไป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 เข้าไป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 เออ
โอเค
ตบมือตบมือ
เย้ผมรอดมาด้วยเลือดเหลือ10,000
นี่คุณฟุกตายไปรอบหนึ่งหรือว่ายังไม่ตายเนี่ย เลือดเต็มเลย
คนเลือดเต็มไม่ต้องถามว่าตายไม่ตาย ตาย
คนเลือดเต็มมันคือตายแล้วเกิด
เฮ้ยต่อไปขาเข้มนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ขาเข้นขาเข้นขาเข้น
เชดโดรับแม่งเลย
อ่ะกูยืนอยู่ข้างหลังนี่แหละกูจะดู
แม่
โอ้
ยนวดนวดนวด
โอ้ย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 
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เอ้ยขึ้นแล้วเว้ย
เอ อ
ทีเต็ม
ไม่ถึงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยทันปะวะไม่น่าทัน
ผมเมื่อกี้เกือบตายถ้าไม่ได้10% ช่วยไว้นั่นไงตาย
โอ้ย
ขอบคุณเอาแล้วเรามาดูในร่างวิญญาณฉากขาวดำนี่ก่อนทีวีจอสีเบื่อ
กำเมื่อกี้กดบัฟไม่ทันนะ
จริงหรือ
ถูกต้อง
จริงสิ
เราหลบแล้ว
โฟร์
เราหลบแล้ว
อันท้าสู้ๆอันท้า
โอ้ยตอนนั้นตายสอง
อันท้าสู้ๆอันท้าอันท้าเข้าดิเออ
เราอยู่แล้ว
เข้าเข้าเข้า
อันท้าเข้า
แล้ว
จูจูจัดการเลยใช้พลังจูโดเร็วๆพลังจูโดเออสู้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 
จูโด
โอเคโอ้ย
เอ้ยเกิดมาเอาของตามสเต็ป
เอ๊ะพิษนี่มันถือเป็นเวทปะ
อะไรนะพิษก็ถือเป็นเวทสิ
เป็น
เออรู้นี้เมื่อกี้น่าใช้ไอ้นั่นครับ
เชดโดนะ
เชดโด
เมื่อกี้หนูกดแล้วไม่ทันทุกทีเลยอ่ะ
แม่งแค่3 วิ
กูด่านต่อไปเนี่ยกูตายแน่
เฮ้ยแอดกระโดด2 ครั้งได้
ตอนนั้นรอไปเกิดบอสเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ เราไม่สนใจ เป็นกำลังใจให้อยู่
ตายตายตายแน่ไม่มีแทง
กลัวอะไรล่ะ
ไปแทงตัวนู้นให้
ไปเลยไปเลยใครไปแทงตรงนู้นไปแทงตรงนู้น
ไอ้ห่าแล้วข้างหลังมีใครตีไหม
โอ้นี่ไง damage แรงนะเว้ย โอ้ย
ดาวแต่วงจักรดาวแต่วงจักร
ได้ข่าวว่าอันนี้จะมีคนตายคนนึง
เอาแม่งกิ้งไปไหนแล้ว จะตายแล้วว่าตัวเนี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วน่าจะตายแล้ว
โอเคระเบิด
โอเคโอเค ตายหนึ่ง
รอ อ้าว
เอาสองตัวเลยเหรอ
จ้า
ตัวเลย
โอเค
โอเคเยี่ยมทำไมพวกเธอเก่งกันจุง
มันนะ
เจอรถด่วนโผล่มาชนตายจบเลย
คาราคูนหลบไงวะยังไม่เคยเจอเลย
คารา
คาราหาร
<laughs>
คาราคูนอะไรล่ะคาราคูนคาราหารโอ้
พี่ชายคาราคูน
ขอโทษครับ
ไม่ให้อภัยครับทำโทษบีบจูหนึ่งที
บีบเราเหรอ
บีบจูเลย มันจูอ่ะ
โอ้รา
โอ้ละล่ะ อุ้ยระเบิดทำไมกูโดนวะไอ้สัตว์
โอ้ตายห่า
ชิบหายแล้วบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
เป็น
ตายห่าเบย เตรียมเข้าดอกนะครับเตรียมเข้าดอกนะฮะ
ด้านไหนคะ
ไม่ไฟก็น้ำแข็งนั่นแหละสักอันหนึ่ง
น้ำแข็งสีฟ้าสีฟ้า
แป๊บนึงหาไม่เจอ
ตายตาย
เฮ้ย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  โอ้ยเสียวตูดไหมเลย
ตายตายตาย
เจโดอะไรยังไม่มา
เจโดยังไม่มาเหมือนกันเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เจโดมาเลยค่ะ
โอ้โหไอ้เย็ดเป็ด
อุ้ย
โอ้ยซีซ่าไปแล้วครับซีซ่า
ซีซ่ายังวิ่งได้อยู่นิดนึงค่ะ
โอ้ my god
มาแล้ว
นี่ไงมาเลย
ตายตายตาย
หลบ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 เดี๋ยวเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวไฟ
สัตว์ทีมเกย์ต่อยผู้หญิง
เอาไปไหนเลย
ตีคอย
เอ้า
ไฟไงตามมาเต็ป ไปไหนแล้วอ่ะเออสู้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 
มันมาจับคอชาวบ้าน
โอ้ยเลือด
โอ้ย
ชนะเลิศวะ
ไม่ตาย
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
โอเคหน้ากากครบครับ
โอ้โหรองเท้า
แต่กดหรือเปล่า
รองเท้าวอลล้วน
รองเท้าวอสีคู่คืออะไร
มี academic คู่หนึ่ง
ๆ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปขายเพื่อ
เอาไปขายก็ได้ แต่ประเด็นคือโลไม่ได้
ไป
เออนั่นสิ
ต่อไปนะครับรถ Green Dragon Green Dragon
ไฟด้านไหนน้ำแข็งด้านไหนลืมไปแล้ว
ไฟด้าน
ไฟด้านซ้าย
ไฟหลบขวาน้ำแข็งหลบซ้าย
กดบล็อกเอากดบล็อกเอา
ได้ใจหา
น้ำแข็งขวา
กดเจนโด
น้ำแข็งฝา
น้ำแข็งขวา
น้ำแข็งฝาส่วนไฟเนี่ยจู
ไฟซ้าย
โอ้ยไม่เป็นไรมีเครื่องย้ายสามมิติเราหลบทันอยู่แล้ว
เครื่องย้ายสามมิติ
มีจูกลัวอะไรนั่นไงโดนตบไอ้เหี้ย
ไอ้โผล่มาเนี่ยไม่ทัน
เอา
ปลาดาวอีกแล้วปลาดาว
ปลาดาวปลาดาวหายน้ำเอา
พิษอ๋อถ้าปล่อยลาก
ไปหน้าไปหน้า
โอ้
นั่นไงหัวแตกตายครับ
เฟดตายไปแล้วครับ
กลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งเตรียมวิ่งแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอมันไม่ต้องรอพวกช้าเพราะมันก็แว่งไวทุกคน
กูชนะอยู่แล้ว
เล่นกูเหลือ 8,000
พังงาพังงามาใกล้ๆเลย
ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
นี่บอกผิดใช่ไหมเนี่ย
ตูมไปดิครับ
รอ
จบแล้วจบแล้ว
ว่าไหนวะ
วิ่งดีครับ
วิ่งดิเอ๋
มีเครื่องย้ายสามมิติกลัวอะไรวะ
ไม่มีโว้ย
ทำไมไม่อ้าปะครับ
เอออัพไปดิ
ไม่มีโว้ยเพียว
ไอ้นี่ก็เพียวเกิน
เพียวเกิน
ไอ้ skill เนี้ยมันดีอัพไปเถอะเร็วหนึ่ง
เออพี่ก็เอาไว้หนึ่งเนาะเอาไว้หนีอย่างเดียว
มันเอาไม่หนีได้
เอาเฮ้ยเออว่ะไม่เห็นคนวิ่งเลย
มันเป็นบักไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นหน้าเลยครับ
กูว่าจะโดนไม่โดนอะไรตายหรอกโดนหางตบโดนมือตบตายเนี่ย
กลัววะล่ะไปเดี๋ยววะโอ้20,000ไอสัตว์พ่อมึงตายยายมึงเกิด
อันนี้ก็มีคนตาย
นี่กูโดนตบเต็มหน้าเลยแม่งมึงตบกูหนักกว่าเลยยายเหี้ย
จัดไปครับจัดไปครับ
โอ้ไอสัตว์มึงฆ่ากูเหรอ
เสาเสาเสา
เสา
เสาไหนจะตีหรือว่าจะขึ้น
ไม่มีอ่ะ
ควันแม่งควันแม่งไม่สนไม่สนนี่ตีเสากันใช่ไหมเนี่ย
เออ
ใช่
ตี
เออลงไปเว้ย ไปเฮ้ย
ตายเดี๋ยววะตายเดี๋ยววะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้เลือดเหลือ 3,500 ไอ้เหี้ยอนาถใจ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวเพิ่ง โอเคไปแล้ว เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน
เลือดแต่ละคนนี่น่ารักมากเลย
เหลือ 3,500 ครับ
ต่อไป ดูก่อนดูก่อน
ไฟ
ไฟเข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้ว
หรือ ไม่ทันละบ๊ายบายนะ
โอ้ยทุบทุบทุบออกมาแล้ว
รอมันบินลงมาก่อน เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวก็ได้ตายแล้วแหละ
มาลงมา
จุงจรุงนะจุงจรุง
ขอระยะกลางแป๊บนึง
ไฟเข้าใกล้เหรอน้ำแข็งออกไกลใช่ปะกูเล่น guardian กูไม่เคยหลบไงปัญหา
เอากดพิษกดเทียบโดทำไมเซ็ง
มานาหมด
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง อ๋อโอ้
เล่น guardian ไม่เคยหลบเลยไม่ว่าท่าอะไรก็แล้วแต่
เย่
มานาหมดไปแล้วครับ
ถึกฮะ
มานาหมดครับมีวิธีเติมมานาครับตาย
แตกขึ้นมา
ตายซะ จริงๆ
ทำไมมานาหมดเร็ว
เอาเฮีย
ล้มเมื่อไหร่มันจะบิน แลดอยู่ได้500 500 400ละ300 400เดี๋ยวกูว่าได้ตีหัวแหละเจอท่าแมลงชัยตูด
โอ้ยไม่ต้องห่วงเราจะล็อกขึ้นหน้าอยู่
เจอจู่ใช้ตูด
บินกลับแล้วค่ะ
พิษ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  ไอ้ไม้มึงเกิดได้อีกรอบไม่ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
ฮะ
เสาหลังเสาหลัง
เออว่ะทำไมหมดแล้ววะ
เสาหลังเหรอ จะไปหรือเปล่า ใช่หมดแม่งเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิวหลังๆดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
เราอยู่คนข้างๆเราก็เลยไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนมันมีทั้งคนไม่อยู่กับคนอยู่เอาเฮียกูทำไงดีวะกูหนีกูหนีแล้ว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 กูปล่อยแม่งตาย
โอเคเรามาดูครับว่าจะตายกันหรือเปล่ากูว่ามีสิทธิ์ดับอนาถ
นั่นแหละ
บึ้มบึ้ม นั่นไง3 ศพครับ triple kill นะฮะ ตอนนี้มังกรก็ได้มองหน้าแต่ว่ามังกรเหลือเลือดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตอนนี้ครับตอนนี้จูกำลังใช้วิชาเป็นนินจาฮะยิงโจมตีอย่างหนักก็ จูฆ่าได้แล้วนะครับ
จู
เอ๊ต้องชมจูเลยนะครับแมตช์นี้
โอ้ย
ตายเลยอ่ะตายรอบหนึ่งโถ่เอ้ยไม่น่าเลย
เมื่อกี้ถ้าไม่ได้จูนะจูนี่กลายร่างเป็นแท่งหันสานะครับ
ไหนนี้
แทงตูดมังกรตายเลย
เมื่อกี้เข้าปากมังกรนะครับมังกรเคี้ยวไปจูแข็งเกินครับ
จูแข็งเกิน
มังกรฟันหัก
มังกรฟันหักตาย
เราอยู่คนละข้างกับพวกนายไง
จบไป15 นาทีครับได้ฉายากิน20 นาทีไปแล้วครับแต่เสือกเพิ่ม magic ไอ้สัตว์
จริง
เดี๋ยวฟิสิกส์
มึงก็อินดี้เดี๋ยวว่าเล่นแอดสาย magic
รออีกสายมาก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่มันก็เล่นสายกายภาพแต่อัพ magic
ควย
มีของแอสไหม
เราไม่รู้เราเก็บก่อน
โลแย่งเลยใช่ไหมเนี่ย
เราเอาหมด
โลโลเราโล ออโต้โล
โลเลยวะ
ออโต้
มีแพนโดล่าเหรียญแพนโดล่าอะไรไหมโอ้ของอัลพา
เอาไม่เอาไม่เอา
เก็บเก็บเอ้ยกินแดง
เฮ้ยเราเห็นครู
เอ้ยเฮียอะไรเอ้ยได้มีด
อุ้ยน้ำครูเลย
ปากีแดงต่อ
เออ
รีบกันเหรอ
กางเกงเฮียกางเกงพระมัน
ที่มันออฟ
แดงหมด
กางเกงวอนี่หว่า
แล้ว
เอาออฟมาให้
ไม่เห็นได้เลย
ครับ เราต้องปิดรายการนะก็ต้องขอบคุณน้องจูนะครับ คือน้องอันทะอะไรเองนะ
เราต้องเรียกเขาหำ
ที่ช่วย เรียกให้มันพอๆเดี๋ยวว่าน้องอันทะ
จ
แล้วก็ออมนะครับ ขอบคุณมันทำไมไว้ออมเนี่ย
เนี่ย
ไม่ต้องขอบคุณมันหรอกแล้วก็ปล่อยบ้านโป่งด้วยนะวันนี้เรามา
ำปล่อยบ้านโป่ง
กินเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินแดงกันแล้วก็ในโอกาสหน้า
กิน
เจอกัน กับแม่จ๋าหมาตึมนะครับรายการใหม่ของเรา
ไปกินแดง
ไปแล้ว
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอคุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย